าม หนึ่งสองสาม
อ่ะพูดเลย
พูดเลย
สี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พูดเลย
หนึ่งสองสามสี่
วันนี้มารีวิว
หนึ่งสาม วันนี้มารีวิวกินข้าวเก่งนะวันนี้มารีวิว กินข้าวเก่งนะ
กินข้าวกับอะไร
อืม
กินข้าว กินกินข้าว
ข้าวกับปลา
จับ จับจับปลา
โอ้โห ไหนกินหน่อยกินหน่อยกินให้ดูหน่อยค่ะ โอ้โห กินข้าวด้วย โอ้โห
อืมเดี๋ยวมีหมูย่างด้วยนะ
อื้อหือ อันนี้ข้าวโพดนะคะ กินข้าวกับข้าวโพดใช่ไหมคะ อื้อหือ
อืม
อื้อหือ
อ่ะแถมหมูย่าง
อันนี้อะไร พูดด้วย
ค่อยๆกินกินแล้วก็กลืนก่อน อันนี้อะไร
มีหมูย่างด้วย
ตัวดี
พูดด้วย พูดด้วย
อันนี้มารีวิวกินหมูย่างนะ
บอกกินกลืนกลืนในปากให้หมดก่อนแล้วค่อยกิน
ตัวดี
เอาเติมอีกไหมเอาเติมอีกไหม
ไม่
อ่ะเอากินข้าวด้วยกินข้าวด้วย
อ่ะกินหมูย่างมั่งกินหมูย่าง
กินหมูย่างแล้วกินข้าว
อ่ะคราวนี้กินหมูย่างมั่ง อ้าว
อืม
อืม
อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงไหนพูดดิ รสชาติเป็นยังไง
หมูย่างหมูย่างรสชาติ เป็นเป็นหมูย่างไง
โอ้โห
ใส่ใส่น้ำพริก มันเป็นหมูย่าง
เนี่ย
อืม
ใครซื้อมาให้
กองชี้มาให้ไง
อืมมองมองมอง กองซื้อมาให้อร่อยมากเลย
กองชี้มาให้
อร่อยมากๆเล
สวยมากเลย
ย
ลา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 
อ่ะกินข้าวตามด้วย
อ่ะกินปลาด้วยนะ อ่ะหมูแดงโอ้โหหมูแดงก็เก่ง
อันนี้เราตัดภาพมาที่หมูแดงนะครับ
ไปเดี๋ยวดู
วันนี้มารีวิวกินกินหมูนะ
อืม
อืม
หมูนะอร่อยมากเลย
กดไลค์ให้ด้วยนะ
กดไลค์ด้วยนะ
อืมอืม
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวจับ จับหมูปิ้ง
โอ้ยเวลามันบาดมือใช่ อืม
โอ้โห อันนี้หมูแดงรีวิวไหม รีวิว กินข้าวกับไก่ ใช่ไหม รีวิว
เอาหมูแดงกินไป
ยิงทองคำเย็นจัดไฟให้นะบ๊ายบาย
พูดใหม่กุ้งเก้งเก็บตกนะ
พูดหน่อย
พูดใหม่
หนึ่งสองสาม อันนี้มารีวิวกินข้าวเก่งนะ
ทำไม จีจนเบ่งนะ จีจนเบ่งนะ
รับด้วยนะ
หน่อไม้ หนึ่งสาม
กดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย
อืม